สาเหตุที่เราจะต้องกระจายอำนาจ คือ ผมคิดว่าการกระจายอำนาจเนี่ยมันเป็นนโยบายเศรษฐกิจนะมันเป็นนโยบายสังคมเราจะระเบิดพลังทางเศรษฐกิจได้เราจะลดความเหลื่อมล้ำได้เนี่ยเราต้องกระจายศักยภาพของการบริหารของผู้นำในแต่ละพื้นที่ที่อยู่ให้ได้ถ้าไม่เราไม่กระจายอำนาจเนี่ยปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นกับประเทศที่เรากระจุกอำนาจกระชับอำนาจตลอดเวลาเนี่ยก็คือเราจะเป็นเมืองเป็นประเทศที่มีเมืองโตเดี่ยวครับ เมืองโตเดี่ยวหมายความว่าหัวโต แล้วก็ขาเล็กตัวเล็กหัวโตตัวลีบและสิ่งที่ผมพูดนี่ไม่ได้เป็นพูดออกมาจากจินตนาการผมเองครับข้อมูลมันฟ้องเราอย่างนี้ถ้าท่านดูนะครับนี่คือมูลค่าเศรษฐกิจรายจังหวัดของประเทศไทยปีล่าสุดที่มาจากสำนักงานสถิติแห่งชาติคุณจะเห็นเลยครับว่ากรุงเทพมหานครเทียบกับอันดับสองอันดับสามอันดับสี่ของประเทศไล่ไปถ้าคุณอยู่ที่อุดรธานีอีสานอยู่ตรงนี้ถ้าคุณอยู่ที่กระบี่อยู่ตรงนี้ถ้าคุณภาคเหนือแม่ฮ่องสอนคุณอยู่ตรงนี้ คุณจะเห็นเลยว่าประเทศที่มีการกระชับอำนาจอย่างที่เป็นประเทศไทยเป็นมาในช่วงหนึ่งร้อยสามสิบปีโตเดี่ยวครับหัวโตตัวเรียบไม่สามารถที่จะมีความเข้มแข็งจากฐานรากขึ้นมาได้อันนี้คือในแง่ของรายได้นะครับถ้าพูดในแง่ของประชากรประเทศในประเทศไทยเนี่ยกรุงเทพเบอร์หนึ่งเนาะนนทบุรีเบอร์สองโตห่างกันยี่สิบเท่า ถ้าใครที่เคยอยู่ในต่างประเทศอังกฤษเนาะก็คงจะคิดถึงลอนดอนคิดถึงแมนเชสเตอร์ญี่ปุ่นก็คงคิดถึงโตเกียวคิดถึงโยโกฮาม่าพวกนี้ต่างกันไม่เคยเกิน สองสาม เท่า มีประเทศไทยเนี่ยที่ห่างกันถึงยี่สิบเท่าเพราะฉะนั้นคำพูดที่ว่าประเทศไทยคือกรุงเทพ และกรุงเทพคือประเทศไทยมันจะคือสิ่งที่เกิดจริง แล้วพอเจอความท้าทายอย่างที่เราไม่เคยคิดมาก่อนอย่างโควิดที่เข้ามาแล้วเราต้องล็อกดาวน์กรุงเทพเศรษฐกิจหายไปเลยครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเศรษฐกิจทั้งประเทศไทยเนี่ยอยู่ในกรุงเทพมหานครอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอโควิด attack กรุงเทพต้องล็อกดาวน์กรุงเทพเกิดภัยพิบัติเกิดอะไรขึ้นมานี่เศรษฐกิจหายไปเลยขาข้างหนึ่งของประเทศหายไปเลยเพราะฉะนั้นความจำเป็นที่จะต้องกระจายอำนาจเนี่ยมันเด่นชัดมากขึ้นจากความท้าทายใหม่ๆความท้าทายเรื่องเกี่ยวกับภัยพิบัติความท้าทายเกี่ยวกับโรคระบาดมันชัดเจนว่าประเทศไทยมีความจำเป็นที่จะต้องระเบิดออกจากกรุงเทพมหานคร นอกจากนั้นไม่พอครับผลลัพธ์เป็นอย่างนี้ พอมันไม่กระจายอำนาจเนี่ย งบประมาณ ก็ถูกกระชับตัวอยู่ในแค่พื้นที่พื้นที่หนึ่งในส่วนกลางนะครับ เงินอยู่ที่ไหน อำนาจก็อยู่ที่นั่น ใครอยากจะกุมอำนาจไว้ก็ต้องกุมงบประมาณไว้อันนี้เป็นหลักบริหารของคนที่บ้าอำนาจ เขาคิดกันอย่างนี้ แล้วตัวเลขปีล่าสุดของงบประมาณประเทศไทย สามจุดสาม ล้านล้านก็ฟ้องเราอย่างนั้นครับว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณในประเทศไทยอำนาจตัดสินใจอยู่ที่ส่วนกลางที่กรุงเทพมหานครนะครับในส่วน สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เป็นส่วนที่ท้องถิ่นตัดสินใจแล้วก็เก็บเองนะครับแล้วก็ไม่นบไม่ไม่ไม่นับงบเงินฝากเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นเลยว่าถ้าเราสามารถอนุมานได้ว่างบประมาณคืออำนาจใครมีเงินคนนั้นก็มีอำนาจคุณจะเห็นเลยว่าอำนาจในการตัดสินใจเนี่ยมันอยู่ที่กรุงเทพมหานครมันอยู่ที่ส่วนกลางนะครับมันก็เลยเป็นผลที่ที่ว่าสไลด์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณเห็นว่าผลลัพธ์ของการไม่กระจายอำนาจคือเป็นเมืองโตเดี่ยวหัวโตตัวลีบ เสร็จแล้วเมื่อเราย้อนกลับมาถึงต้นตอของปัญหาไม่ต้องพูดถึงเรื่องโครงสร้างไม่ต้องพูดถึงอะไรพูดถึงเรื่องเม็ดเงินหรือภาษีที่เก็บได้ภาษีเก็บจากทั่วประเทศ แต่เก็บเข้ามาอยู่ที่กรุงเทพมหานครและตัดสินใจในคนที่กรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นทุกท่านไม่ต้องแปลกใจครับถ้าคุณอยู่ที่วารินชำราบอุบลถ้าเกิดคุณอยู่ที่นครศรีธรรมราชถ้าคุณอยู่ที่แม่ฮ่องสอนแล้วคุณคิดว่าไอ้ปัญหาใกล้ตัวของคุณเนี่ยทำไมมันไม่ได้รับการแก้ไขจากคนใกล้ตัว ทำไมมันได้รับการแก้ไขจากคนที่อยู่แปดร้อยกิโลเมตรจากคุณ <laughs> อากาศที่คุณหายใจน้ำประปาที่คุณดื่มฟุตบาทที่คุณเดินมันโดนการตัดสินใจจากคนที่ไม่ได้เป็นคนบ้านคุณเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจาก พื้นที่ที่คุณอยู่แล้วก็ทำให้การแก้ปัญหาเนี่ยมัน มันปัญหาชั่วคราวมันกลายเป็นปัญหาชั่วโคตรสรุปให้ฟัง <laughs> เห็นภาพชัดว่ามันไม่สามารถที่จะมีบริการที่เร็วไม่มีบริการที่ดีไม่มีบริการที่ถูกได้มันเกิดขึ้นไม่ได้และนี่ก็คือสาเหตุที่มีความจำเป็นที่จะต้องกระจายอำนาจซึ่งทุกพรรคก็พูดเหมือนกันทุกประเทศก็พูดเหมือนกันว่าเราต้องกระจายอำนาจออกเรากระชับอำนาจเหมือนตอนหนึ่งร้อยสามสิบปีที่แล้วสมัยรัชกาลที่ห้าไม่ได้สมัยนั้นบริบทต่างกันสองสี่สามห้าช่วงนั้นเป็นช่วงล่าอาณานิคมการบริหารบริบทตอนนั้นต้องกระชับเข้ามาเพื่อที่ไม่ให้สูญเสียอาณาเขตตอนนี้หนึ่งร้อยสามสิบปีเปลี่ยนไป <laughs> เราต้องสามารถที่จะ เร็ว แรง แล้วก็ลีนในการแก้ไขปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นสังคมสูงวัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นเรื่อง digital disruption ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง pandemic หรือว่าโรคระบาดมันมีความจำเป็นที่จะต้องกระชับแล้วก็รวดเร็วขึ้นทำให้เกิดขึ้น คราวนี้ คำถามที่สองโอเคผมเชื่อคุณแล้วมันมีความจำเป็นผมเชื่อคุณแล้วคุณพิธา มันมีความจำเป็น ต้องกระจายอำนาจจริงแต่คำถามก็คือว่าพอกระจายอำนาจแล้วประเทศจะได้อะไร อันนี้ก็เหมือนกันครับผมไปค้นคว้าประเทศอื่น แม้แม้แต่ในอาเซียนเองนะเวียดนามอินโดนีเซียนี่คุณก็เห็นว่ามีการกระจายอำนาจมาผมไปค้นคว้ามาว่าในประเทศตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาที่มันมีการกระจายอำนาจเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง คำตอบเฉลยให้ฟังเลยมีอยู่ สามสี่ ข้อครับ คำถามแรกไอ้คำตอบแรกก็คือข้อที่หนึ่งระเบิดศักยภาพทางเศรษฐกิจเศรษฐกิจจะโต นะครับอันนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองลดความเหลื่อมล้ำ อันที่สามลดโอกาสในการคอร์รัปชัน อันที่สี่คือบริหารบริการสาธารณะรวดเร็วถูกและดีขึ้น อันนี้เป็นสี่ข้อที่คิดว่าประเทศจะได้อันนี้คือตัวอย่างที่ผมนำมาเพื่อที่จะพิสูจน์ให้กับผู้ชมทางบ้านได้เห็นเศรษฐกิจโตขึ้นศักยภาพโตขึ้นเมื่ออบตทั้ง เจ็ดพัน กว่าตำบลทั่วประเทศไทยได้รับการกระจายอำนาจมีการเลือกตั้งมีงบประมาณที่เหมาะสม เศรษฐกิจเครื่องจักรใหม่ เจ็ดพัน กว่าแห่งเกิดขึ้นในประเทศไทยในทันทีนะครับภาพที่ท่านเห็นนี่เป็นอย่างนี้ครับภาพนี้คือ รายรับ อันนี้ภาพนี้คือรายจ่ายของรัฐนะครับหรือว่างบประมาณนะครับรายจ่ายอันนี้คือรายรับรายรับก็คือโอกาสในการเก็บภาษีอิสระในการเก็บภาษีของท้องถิ่น รายจ่ายรายรับนะครับ ยิ่งรัฐโตใหญ่มากแค่ไหนก็คือสัดส่วนของรัฐที่เป็นส่วนหนึ่งของ จี ดี พี โตมากเท่าไหร่ยิ่งต้องกระจายอำนาจเพราะเมื่อกระจายอำนาจปุ๊บ ศักยภาพของเศรษฐกิจที่จะโตขึ้นมันขึ้นอย่างนี้ครับ มันขึ้นมากกว่าในขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณกระชับอำนาจแล้วยิ่งโตไปเรื่อยๆมันจะกลายเป็นช้างอุ้ยอ้ายมันจะใหญ่เทอะทะแล้วก็บริหารจัดการไม่ได้เศรษฐกิจก็จะตกลงอย่างนี้ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นยิ่งเราประเทศเจริญขึ้นใหญ่ขึ้นโตขึ้นยิ่งต้องกระจายการบริหารจัดการออกอันนี้มันสามัญสำนึกก็คือถ้าเกิดคุณให้คอขวดไปอยู่ที่ส่วนกลางอย่างเดียวการบริหารจัดการมันช้ายิ่งคุณกระจายอำนาจออกกระจายงบประมาณออกกระจายภารกิจออกกระจายโอกาสในการเก็บภาษีออกคุณจะเห็นว่าเศรษฐกิจมีความยืดหยุ่นและพร้อมที่จะโตมากขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่พิสูจน์แล้วในสิบเจ็ดประเทศทั่วโลกในตลอดยี่สิบปีที่ผ่านมาอันนี้คือสิ่งแรกที่จะได้ สิ่งที่สองคือการลดความเหลื่อมล้ำนี่ก็เหมือนกันครับเป็นข้อมูลจากการศึกษาของ โอ อี ซี ดี นะครับยิ่งกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นมากความเหลื่อมล้ำระหว่างภูมิภาคยิ่งลดลงนะครับในแกนนี้คือระดับของการกระจายอำนาจในแต่ละเมืองนะครับจุดพวกนี้คือจำนวนเมืองที่มีที่เราเอามาวัดว่าการกระจายอำนาจเขาเท่าไหร่ในแกนนี้ก็คือระดับความเหลื่อมล้ำนะครับยิ่งยิ่งน้อยมาทางฝั่งนี้ยิ่งดีถูกไหมครับเพราะว่ายิ่งกระจายอำนาจแล้วก็ความเหลื่อมล้ำก็จะยิ่งน้อยลงนะครับตัวเลขมันก็เป็นอย่างที่เห็น อาจจะดูไม่ดีมากอาจจะดูไม่ได้ไม่ได้ลึกมากไม่ได้เห็นภาพชัดมากแต่เป็นสิ่งที่เตือนเราว่าการกระจายอำนาจไม่ใช่ยาวิเศษ ไม่ได้หมายความว่าพอเรากระจายอำนาจเสร็จปุ๊บแล้วความเหลื่อมล้ำจะลดลงนั่นคือสาเหตุที่เราต้องพูดว่าเรื่องของความเหลื่อมล้ำในการเข้าสู่อำนาจความเหลื่อมล้ำทั้งเรื่องเกี่ยวกับทรัพยากรที่ดินความเหลื่อมล้ำของในเรื่องของการเข้าสู่สาธารณสุขเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องทำร่วมกันไม่ใช่หมายความว่าโอเคถ้าประเทศไทยกระจายอำนาจแล้วมันจะลดความเหลื่อมล้ำได้ในทันทีนั่นคือสาเหตุที่เวลาเราพูดเรื่องเกี่ยวกับโอกาสในการทำธุรกิจอย่างสุราก้าวหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมรสเท่าเทียมไม่ว่าจะเป็นนโยบายที่ดินที่เราจะแถลงต่อใน สองสาม ข้างหน้าเนี่ยเป็นสิ่งเดียวกันที่จะลดความเหลื่อมล้ำแต่กระจายอำนาจคือกระดุมเม็ดแรกครับกระดุมเม็ดแรกที่จะลดความเหลื่อมล้ำแน่นอนแล้วก็ตัวเลขข้อมูลตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาก็พิสูจน์ว่าเป็นอย่างนั้นเหมือนกันอันนั้นคือข้อที่สองนะครับข้อที่สามเรื่องเกี่ยวกับคอร์รัปชัน การศึกษาชี้แจงให้เห็นครับยิ่งเรากระจายอำนาจเท่าไหร่โอกาสในการคอร์รัปชันยิ่งน้อยลง ตัวเลขนี้เนี่ยยิ่งมากคอร์รัปชันยิ่งน้อยครับคืออาจจะตรงข้ามกับสามัญสำนึกเล็กน้อยสีเขียวคือเมืองที่กระจายอำนาจและมีเสรีภาพในการแสดงออกเยอะสีเหลืองคือกระจายอำนาจปานกลางสีแดงคือมีการกระจายอำนาจแต่ไม่มีเสรีภาพในการตรวจสอบ เพราะฉะนั้นก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราจะลดคอร์รัปชันได้เนี่ยมันเป็นหน้าที่ว่าโอเคเราต้องกระจายอำนาจออก แต่ว่าต้องมีเสรีภาพในการแสดงออก แล้วก็เป็นที่หน้าที่หน้าที่ของพี่น้องสื่อมวลชนในการตรวจสอบนะครับก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนหลายหลายหัวนะครับที่มีการตรวจสอบการคอร์รัปชันในในท้องถิ่นตลอดเวลา เมื่อมีการกระจายอำนาจออกกระจายงบประมาณก้อนใหญ่แทนที่จะอยู่ที่กระทรวงกระทรวงใดไปอยู่ที่อบตในการสร้างถนนสร้างเสาไฟฟ้า แต่ว่ามีสิทธิเสรีภาพในการตรวจสอบของพี่น้องสื่อมวลชน เข้ามาก็จะทำให้ระบบประชาธิปไตยเนี่ยทำงานอย่างสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ